เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเองนะครับผมข้าวปั้น Kong Ki ครับ วันนี้นะครับผมผมก็จะพาทุกๆคนนะครับผมมารีวิวเจ้า Mechanical Keyboard นะครับผมนั่นก็คือ Razer Blackwidow V สาม เท็น Keyless นะครับผมต้องเท้าความก่อนนะครับผมว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเจ้าคีย์บอร์ดผมนะครับผมหรือว่า Fantech นะครับ เอ็ม เค แปดแปดสาม ผมนะครับผมได้สิ้นลมหายใจนั่นก็คือคีย์บอร์ดเริ่มกดไม่ติดแล้วนะครับผม อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็เลยเดินทางไปเพื่อที่จะซื้อคีย์บอร์ดตัวใหม่ก็เลยได้ตัวนี้มานะครับผมก็วันนี้นะผมก็จะมารีวิวว่า สาม สิ่งที่ผมชอบและสิ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับเจ้า Black Widow V สาม เท็น Keyless ตัวนี้นะครับผมเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับไปดูประวัติของ Mechanical Keyboard ก่อนเลยนะครับผม ตัว Mechanical Keyboard นะครับผมหรือว่าคีย์บอร์ดกลไกนะครับผมซึ่งเป็นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ตัวแรกนะครับผมที่ได้ผลิตขึ้นนะครับก่อนที่จะนำไปพัฒนาเป็นคีย์บอร์ดรูปแบบอื่นๆนะครับผมซึ่งจากแหล่งข้อมูลที่ได้เขียนเอาไว้นะครับผมรุ่นแรกของ Mechanical Keyboard นะครับนั่นก็คือ เอส ซี บี หนึ่ง เอ หนึ่งหกสาม นั่นเองนะครับผมซึ่งผลิตรอบแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม มีราคาราวๆ สองหมื่นหกพัน บาทไทยหรือ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับผมตามสวิตช์นะครับผม Mechanical Keyboard Switch ที่เรารู้จักกันส่วนใหญ่จะมีอยู่ สาม สวิตช์ที่เรารู้จักกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ นั่นก็คือสวิตช์แรก Blue Switch นะครับผมเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ Red Switch ครับผมเสียงประมาณนี้ และสุดท้าย Brown Switch ครับ หลักการทำงานของมันก็จะแตกต่างกันนะครับผมอย่างเจ้า Blue Switch นะครับผมก็ต้องใช้แรงกดนะครับผมที่เยอะกว่าสวิตช์อื่นๆนะครับผมมาลองฟังเสียง Blue Switch กัน อันนี้จากที่ผมใช้งานนะ ค่อนข้างที่จะดังกลับมาที่เรื่องของเรา เจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นสวิตช์ Yellow นะครับผมซึ่งเป็นสวิตช์ที่ค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะครับผมเงียบแบบเงียบมากๆถามว่าทำไมนะครับผมผมถึงขยับจาก Blue Switch นะครับผมมา Yellow Switch นะครับผมก็เพราะว่าอันดับแรกก็คือเวลาเราเล่นเกมตอนคืนเราจะย่อมเกิดเสียงเพราะว่า Blue Switch เป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะดังถูกป่ะ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ Yellow Switch นะครับผมซึ่งเสียงกดมันเงียบมากๆลองฟังเสียง Yellow Switch ดูนะ เห็นป่ะเงียบจริงซึ่งต่อไปเราก็จะมาดูภายในกล่องของ Razer กันนะครับผมว่าเขามีอะไรมาให้อันนี้ผมแอบแกะไปแล้วนะ <laughs> วงการมายา เปิดมานะครับผมที่จริงจะต้องมีตัวซีลนะแต่ผมแกะออกไปแล้วเพราะอย่างที่บอกซื้อมาเราต้องแกะดูก่อนทุกรอบนะครับผมก็เดี๋ยวเราแกะดูกัน เทคีย์บอร์ดออกมา อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ เปิดมาอันดับแรกในกล่องนะครับผมนั่นก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับผมแล้วก็ใบการันตีทิ้งกล่องไว้ก่อน เฮ้ ก็ตัวนี้นะครับผมที่เขาให้มานะครับผมก็จะมีลายเซ็นนะครับผมของตัวน่าจะเป็นเจ้าของใช่เป็น ซี อี โอ นะครับผมก็จะมีหนึ่งใบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคู่มือนะครับผมซึ่งด้านหน้าก็จะเขียนว่า Razer Blackwidow v สาม เท็น Keyless นะครับผมไม่รู้เห็นปะนะ ด้านหลังนะครับผมก็จะเขียนว่า for gamers by gamer ครับผมสำหรับผู้เล่นเกมที่มาจากผู้เล่นเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งด้านในนะครับผมเขาก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับผมจะเป็น ลายยัน <laughs> โอ้โหเรียกยันได้ไงวะ มันคืองูวะน่าจะงูแหละใช่ มันคืองูนะครับผมก็จะมีสติกเกอร์นะครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์ตัว Razer ของมา อาร์ จี บี for gamer by gamer แล้วก็ Razer อีกอันนะครับผมสวยปะสวยนะ ซึ่งซึ่งเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมสามารถเอาไปเปลี่ยนสีได้ในแอปของ Razer นะครับผมซึ่งสีค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผมก็มาฟังเสียงกันไหมฟังเสียงจากของจริงนะ เสียงเบาอยู่ ถ้าแบบถ้าไม่ได้กดเน้นแบบผมก็จะเวลาผมเล่นเกมผมก็กดแบบ เห็นป่ะเสียงมันเบาเว้ยเสียงมันเบาแบบเบามากๆเลยอะถ้าเทียบกับ Blue Switch คือแม่งคนละโลกอะไรประมาณนี้ ทีนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึง สาม สิ่งที่ผมชอบและสิ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันดับแรกเรามาเริ่มจากสิ่งที่ผมชอบก่อนนะครับผมสิ่งที่ผมชอบอันดับแรกนะครับผมก็คือ จะสังเกตได้ว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัวร่องนะครับผมร่องไว้เก็บสายไฟได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากเลย ในความเป็นแบบเก็บสายไฟสามารถไม่สามคือคือปกติอะเราเอาเส้นออกไว้สายไฟออกไว้ด้านนอกใช่ป่ะตรงไปทางนี้ แต่รอบนี้เราสามารถเอาออกทางซ้ายขวาได้นะครับผมทางไหนคือซ้ายทางไหนคือขวาเออซ้ายขวาใช่ประมาณนั้นนะสิ่งที่ผมชอบต่อไปนะครับผมก็คือมันเงียบจากสวิตช์ของมันนะครับผมมันสวยโอเคมันเงียบมันเงียบโอเคประมาณนั้น ในอันดับที่ สาม สิ่งที่ผมชอบก็คือแถบด้านล่างนะครับผม ทุกคนรู้กันดีว่าในตระกูลของ Black Widow เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทุกอันใช่ป่ะ มันก็คือหนึ่งในเสน่ห์นะครับผมของ Black Widow ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลย สิ่งที่ผมชอบจบไปแล้วต่อไปจะเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบกันบ้างครับผมเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่ผมไม่ชอบกันนะ อันดับแรกนะครับผมสิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือ สาย ถามว่าทำไมผมถึงไม่ชอบสายใช่ป่ะ เพราะว่าสายเนี่ย คือในคีย์บอร์ดเนี่ยราคา สองพันเก้าร้อย ที่จริงมาราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ ด้วยซ้ำนะ ทุกคนรู้กันดีว่า Black Widow หรือคีย์บอร์ดรุ่นอื่นๆในราคา พันแปดร้อย ถึงราคานี้หรืออาจจะตั้งแต่พันต้นๆเนี่ยเขาจะให้เป็นสายถักมา ใช่ป่ะ เขาให้เป็นสายถักมา ซึ่งก็คือคุณภาพมันดีกว่า ในขณะที่ผมใช้ตัว Dead Adder เนี่ย เมาส์ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ ของ Razer เขาก็มีมาให้ ซึ่งมันเป็นสายที่ผมว่ามันทนมากเว้ย ถ้าเทียบกับไอสายยางตัวเนี้ย แล้วถามว่า เอ้ย สายยางมันก็ปกติป่าวะทำไมถึงอันนี้ทำไมถึงอันนี้ใช่ป่ะ คือ ที่ผมพูดไปในสิ่งที่ผมชอบก็คือมันสามารถลอดสายไฟได้ใช่ปะก็คือลอดจากซ้ายหรือไปทางนี้ได้ เวลาสมมุติว่าเราใส่อ่ะ จะเกิดการงอ แล้วยิ่งตรงเนี้ยทุกคนเห็นปะ ไม่รู้เห็นปะนะตรงเนี้ย เวลาเราหักสายอ่ะมันจะมีอาการฉีกขาดได้เว้ย ซึ่งผมอ่ะ มีรอยฉีกขาดมาแล้วนิดนึง หรือเป็นรอยแบบบุกลงไปอ่ะ มันจะเป็นประมาณเนี้ยไม่ใช่หาหารอยฉีกไม่เจอช่างมันเถอะครับ ก็นั่นก็คือข้อแรกสำหรับสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็คือข้อที่สอง ตรงนี้ ทุกคนทราบกันดีว่า Black Widow รุ่นอื่นๆเนี่ย มันจะมีแสงไฟตรงนี้เว้ย มันจะเป็นไฟแบบตรงรอบๆโลโก้ของ Razer ซึ่งผมอยากได้มันมากเว้ย มันเป็นแบบ มันสวยอะแต่ตัวนี้มันไม่มีอะทุกคนดูดิ มันไม่มีจริงๆนะเว้ย สิ่งที่สาม ถ้าใครเคยใช้ Black Widow Gen สอง หรือตัว สองพันสิบเก้า ไล่ลงไป หรืออาจจะแค่ตัวปี สิบเก้า นะ เขาจะมีฝาครอบให้เว้ย มันจะมีฝาครอบให้ ซึ่ง คือคีย์บอร์ดราคา สองพันเก้าร้อย อ่ะ ในตัวที่แล้วมันมีให้แต่ทำไมผมซื้อตัวนี้มันไม่มีอ่ะ มันก็เป็นแบบ คือสำหรับคนที่ซื้อของราคาแพงมันก็อยากให้มีนิดนึงอ่ะ เพราะว่าตัวที่แล้วมันมีถูกป่ะ มันก็ไม่มี ใช่ แต่ว่าถ้ารักษาดีๆ ผมว่าฝุ่นก็ไม่เยอะ แต่มันก็มันก็เกือบจะเป็นไปไม่ได้เว้ย ว่ามันจะไม่มีฝุ่นมาเกาะเดือนสองเดือนมันก็ต้องมี แล้วถามว่าทำไมไม่ทำความสะอาด แต่มันก็แบบ มันคือสิ่งที่เรียกว่าฝาครอบอะมันก็ยังสามารถช่วยอยู่ในระดับหนึ่งใช่ป่ะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมเศร้าเว้ย นั่นแหละ เออ ก็ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปรีวิว สาม สิ่งที่ผมชอบและสิ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับเจ้า Razer Blackwidow v สาม เท็น Keyless นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเข้าบ้าน Kong Ki ไปแล้วครับ สวัสดีครับ